ประเทศไทยเรามีจุดแข็งทางด้านของวัฒนธรรมเชิงสุขภาพ ถือว่าเป็นประเทศระดับต้นๆของโลก สวัสดีครับ กับผมนาวาตรีแพทย์แผนไทยประยุกต์ ดร.หัสดินทร์ จำปาเทศ ตอนนี้ธุรกิจทางด้านของการดูแลเชิงสุขภาพ หรือ Tourism and Wellness ธุรกิจด้านนี้น่าจะต่อยอดแล้วก็สร้างเม็ดเงินให้กับตัวท่านเองเนี่ยเป็นระยะเวลา long time ซึ่งสถาบันของเรานะฮะจะเปิดสอนในเรื่องของเวชกรรมแผนไทย เภสัชกรรมแผนไทย แล้วก็หัตถเวชแผนไทย หรือการนวดเพื่อการรักษา แล้วก็จะมีอีกมิติหนึ่งฮะหรือวิชาหนึ่งก็คือในเรื่องของการแพทย์แบบองค์รวม ซึ่งสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านได้สำหรับสมุนไพรที่มาแรง นั่นก็คือกัญชาทางการแพทย์ ทางสถาบันของเราเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการนำกัญชามาใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้กับกลุ่มอาการต่างๆ เป็นร้อยๆกรรมวิธี แต่เราสามารถสรุปสามารถที่จะเอามาถ่ายทอดการเรียนการสอนเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 16 ตำรับ ซึ่งท่านเรียนแล้วท่านสามารถไปประยุกต์แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับในกลุ่มอาการต่างๆได้เป็นอย่างดี กัญชาหรือ แคนนาบิสมันมีอัตลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ นะครับตามทฤษฎีการแพทย์แผนไทย ถ้ามีโอกาสก็ เรียนเชิญนะฮะ